สาบายดีพี่น้องทักทายสาบายดีเบิร์ตสุภูสุคนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อ,อกี้มาเผาะกับบ้าแลมคือเกา่าพี่น้องเลยมาเผาะมาเผาะกันเวลาเก่าเวลาเดิมเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้บอดแดมหลายเมโนูเฟอร์เราพี่นอ้องเฟอร์ไกได้ในพี่น,อบบน,น้องเลยเฟอร์มาตั้งแต่ผลนะซีพันรอนผล,น,ผล,น,ผลน,นะมามามาลนพี่น้องเลยซีพันรอนเนาะมาม่ามาพี่น้องเลยนี่แหละอาหารแดงเขาผักกับผักแก้เมเขาก็นมีมทัวพีน่น้องเลย มีหอมหลาบหอมป่นฮะนะนะครับกระลำพี่น้องเลยโอ้ยขาดพอได้พี่น้องพริกกับเนาะพี่น้องเนาะวางใส่ใส่เนาะพริกเนาะใส่นิดซะพี่น,อน,น,นอ้องดื่มซื่อมอง,งอกมาพี่น้องเอ้หมองหงอกเลี้ยนในตู้เย็นเหาอมาๆๆพี่น้องเลยพอๆไร้ใหญ่หางพี่น้องเลยนี่แล้วคนก่อน มาดมปุุงกันละเป็นเฟอร์เนื้อเปืไอไ่อยเ,เลยพี่น้องนี่มาดมตุ้นตบกระแตเพื่อน่ะซองซุมุมพื่อน่ะพี่น้องเลยยา่างไรกินเพ,พื่อนอ้ยพี่เสียนยูนิ่นงหนุ่มหนุ่มได้พี่นอ้อ,นอ,งนอ,งนองเลยใส่ก็มีเลือดตั้ได้พี่น้องมีเลือดมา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 พี่น้องเลย แซ่บน้ำกันกินเบิดบอดดนี่ยสองเกาะพอโอ้ขาขาขา,ขาพี่น้องฮะนกเมือเดวยมาเี่พี่น้องอุ้ยพี่นะพี่น้องเสียนยาวๆนิ้วๆนุ่นนนนนมๆเ้ยฮะลงเลย Hmm. xe thật nhỏ tư hmm. thì bớt à oh. hmm. một xịn rồi

เพิเ่มเพอ่มแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบหมูหาัานยี่เดียวได้พี่น้องเลยเพิ่นใส่มือเอาเนาะซอยเอาใส่มือหั่นมือซอยนะครับเพิ่นกระเนิงเอาแบบเฮ็ดเทอร์ละแพร์ละแพร์น่ะพี่น้องเลยมือมันใส่หุ่งงานเลยมมเนี่มึงเล็บหน่อปแบบ dạng đen đây Nè đấy là dạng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  đấy là

dạ Hãy subscribe

พี่น้องเอ้วุ้งิีกินเบิร์ติบอรได้พี่น้องเอ้เต็มถาดเขาด้วยนะพี่น้องใส่กับตอนเหมือ,อดแดงๆดงได้พี่น้องเอ้ต้มเปื่อยเอ็นมันพี่น้อง แจปเ <c oughs> มนูนีน้กินทุกมือก็ได้ได้ดพี่น้องอืมตอนเดือดพี่น้องอืม Ơ, nó hoàn thật Gia tẹt là bao đem nè Ừ. khí Ừ. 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 bớt, này, bớt Ừ. bỏ Ừ. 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 gian ở phía nam mày mừng mày mừng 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 kìm kha phăng xiáng mặc a lòng quay phía nam quay yên chỉ banh chị kìm cong kìm 아, <laughs> o <laughs> <laughs> อไอ้ข่างพี่น้องข้างหัวคุณเตตอนผนิกก็ว่าอยากอีมหยอนนี่กันนะตอน,นไปนนนเปืเปอ้อือืเนั่งเด้งเด็งกนหมพี่น้อง ชิากือมนพี่น้องเ้ยพี่เคือออกขแขแคนรัดิสุกุะามพี่น้

ก็จะเอาให้เบิดเบิดส้ดแบบหอนไล้พี่น้องเลยมาไว้อยือส่ายนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กัดสีจบเพียงจำเนียด้พี่น้องเลยเอากระดาเมนูเฟอร์ไตเฟอร์อเราเขาเองนะพี่นอ้องนะจะได้กับฝากพี่ฝากน้องติดตามบาร์เดมเลยเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้บบาร์เ,เดมในคลิปต,ต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องพอกันไหมคลิปนะสบายดีพี่น้อง